และตอนนี้นะคะเราก็มารอบัสกันอยู่นะคะนี่นะคะก็อยู่บ้านหลังเดียวกัน same host นั่นเอง Say hello my channel. Yeah, she's so cute. Let's go to school.
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางไปโรงเรียนด้วยรถบัสนั่นเองค่ะ ไป 1 ชั่วโมงกลับ 1 ชั่วโมงและในคลาสวันนี้มีการ present งานค่ะ แน่นอนว่าเราต้องเฉิดฉายค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่า present เป็นภาษาอังกฤษของเราจะเป็นยังไงค่ะ ครั้งแรกเลย
Hello everyone, ladies and gentlemen. I am Many. And I Hey.
I'm John.
Yes, today we are going to talk about exam test. For me, like your effects. Okay, first, sometimes you can't to sleep, right?
Yeah.
Okay, make you headache and like unhealthy sometimes, yes. And you have to spend time with books without time for fun, like a nightlife, like a party, yes, game too. And around you, or maybe like when you stay alone in the room, or maybe library, and anyway, yes. You're gonna have like a negative vibes, yes. And you need quiet place because you're feeling, I think, like a annoyed in loud, loud place, yes.
Yeah.
And next, feel sleepy always because when I'm reading, yes, I want to sleepy all the time. So that's why I don't like to reading, writing, yeah, forget it. And next, when you're in class, in the class room, yeah, and it's a time for testing, right? You want to copy <laughs> answer from the other friends. Yes, like a call, like a want to corruption. And finally, every resource, don't blame yourself. Thank you. And next.
Yeah.
ที่ทุกคนหัวเราะเพราะว่าฉัน present ไว้ดีไง acting เก่งและผู้ชายเป็นคนที่แบบไม่ค่อยมีชีวิตชีวา เออหัวเราะกันไปหน่อยเขินแก้เขิน
Although you are going to have an important exam, you should think positive. So you can do a routine, you can do breaks,
แต่เขาก็ทำไว้ได้ดีนะคะ นางมาจากประเทศโคลัมเบียค่ะ
and avoid caffeine. Caffeine. I forgot about that, and everything will be okay. Thanks.
และนี่นะคะก็คือน้ำเปล่าขวดละ 108 บาทนะคะ เมื่อเทียบเป็นเงินไทยแล้วทุกคน คือรถเมล์อะแบบหาห้องน้ำไม่เจอหรือว่าหาก๊อกน้ำไม่เจอเว้ยก็เลยต้องซื้ออะ <laughs> เออลืมกดมานะคะ ก็ถือว่าราคาสูงน้ำเปล่าแพงกว่าโคคาโคล่านะคะ แล้วตอนนี้นะคะเรากำลังเดินจากบ้านนะคะโฮมสเตย์ไปยังซูเปอร์มาร์เก็ตซึ่งอยู่ใกล้มากๆค่ะ วันนี้บรรยากาศครึ้มๆแบบเหมือนฝนจะตกทุกคนเห็นปะ
มาแป๊บเดียวก็ถึงแล้วค่ะ ฝั่งนู้นก็จะเป็น KFC เนาะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นห้างสรรพสินค้าเหมือนกับแบบ Big C Lotus บ้านเราเลย แล้วก็ทุกครั้งที่ก่อนจะข้ามถนนอย่าลืมกดปุ่มด้วยนะคะ ถ้าเราไม่ได้กดปุ่มเนี่ยเราก็จะยืนรอไปเรื่อยๆ จะไม่มีไฟเขียวให้คุณได้ข้ามค่ะ และนี่เลยค่ะ เราก็จะไปซื้อของราคาถูกบอกเลยว่า Coles เนี่ย
ปั๊มเล็กๆแต่ของถูกมากนะคะทุกคน
มีทั่วนะคะที่ประเทศออสเตรเลียทุกรัฐเลย
สวรรค์ของคนรักชีสนะคะทุกคน
ของก็จะมีครบเลยนะมีทั้งของที่แบบนำเข้ามาจากต่างประเทศนะคะหรือว่าประเทศเอเชียอะไร
ชีสคือเยอะมาก Oh my god ดูสิหน้าตาแบบนั้นไม่เคยกินนะทุกคนแบบ
แบบนี้ด้วย
Oh my god Oh my god Oh my god Oh my
เนี่ยก็จะมีแบบชีสคือชีสเยอะมากจริงๆ
นี่นะคะ ชีสค่ะชีสแล้วก็
เชื่อแล้วว่าแบบคือถ้าได้อยู่แบบต่างประเทศทุกคนบอกเลยว่าชีสคือที่สุด
เยอะมากจริงๆทุกคนเราเจอผัดไทยเว้ยจาก
นี่ผัดไทยเป็นไง
Thailand มันก็ไม่แพงนะ
3 ดอลลาร์นะคะ
เนี่ยเห็นปะ
3 ดอลลาร์
เออก็เป็นแบบพวกผัดไทย
30 เซนต์ก็ประมาณ
อันนี้แบบแกงเขียวหวานอาหารอาเซียนอะ
70 เออเกือบ 70 บาทประมาณนี้
ดีเลยอะถ้าใครแบบคิดถึงบ้านอะก็มาซื้อได้นะ
นี่แล้วป้ายเหลืองจ้ะฉันตามหาแต่ป้ายเหลืองนะ คือถ้าเราแบบชำนาญอันนี้อาจจะเป็นแบบ
นี่ไงอาหารไทย เออ
first time เนาะ เออ เราอาจจะยังไม่รู้ว่าป้ายเหลืองเนี่ยคือราคาที่ถูกมากปะ
นี่นะคะ
ถึงคิวของ KFC แล้วค่ะ ช้อปปิ้งเสร็จเราก็ไป
เรากำลังเดินข้ามนะคะ
ซื้อ KFC ทานเป็นมื้อเย็นกันต่อ
ไปยัง
อันนี้ก็จะเป็นแบบช่วง week แรกเนาะ
KFC ที่นี่ทำถนนเหมือนบ้านเราเลยอะ
What can I get you?
Okay. I would like to popcorn chicken one and number
Just regular popcorn.
Yes, and number two, I would like to sliders.
Can I have anything else for today?
Alright, yeah.
ดูหน้าผู้บ่าวคนแรกไว้นะคะ ที่เขาจีบฉันน่าจะอยู่high school แหละ เธอเขาจีบฉันโดยการให้เฟรนช์ฟรายฟรีเดี๋ยวฉันจะให้ดูค่ะ <laughs> และเธอดูนี่ค่ะ receipt ที่นี่คือฉันสั่งแค่ 2 เมนูแต่คือยาวมากค่ะ ถ้าอยากลดโลกร้อนบอกนะคะ no receipt ไปเลยจ้านี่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 เฟรนช์ฟรายเธอนางแถมให้ฉันเยอะมาก
บินนะ
ฉันสั่งแค่ 2 อย่างแต่คือฉันได้เออ มาอิ่มท้องมาก
นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู kangaroo แล้วก็โคอาล่ากันนะคะที่บริสเบนประเทศออสเตรเลียนั่นเองค่ะ ก็หลายๆ คนบอกว่า เฮ้ย kangaroo ที่นี่เนี่ยจะแบบ fight กับคนหรือเปล่า จะแบบ <laughs> kill หรือเปล่า หรือว่าเราจะกินมันหรือเปล่าอะไรแบบนี้ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงค่ะ ตามรถเมล์ไปเลยก็เติมพลังกันก่อนที่จะเข้าไปข้างในค่ะค่ะเราก็มาถึงกันแล้ว แต่ว่าเราแวะมาเติมพลังกันก่อนนะคะ Hello. Hi. Oh, you don't scare camera?
และในที่สุดฉันก็ได้เจอพวกเจ้านะจ๊ะจิงโจ้และโคอาล่าวันนี้ค่ะ เราได้มีโอกาสสัมผัสน้องด้วย แต่ว่าต้องจ่ายเงินเพิ่มนะขนไม่ค่อยนุ่มเลยอะไม่เหมือนที่คิดไว้อะสักๆหน่อย